สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูแกงเทโพปลาเค็ม บอกเลยรสชาติอร่อยเข้มข้นถูกปากเพื่อนๆแน่นอน ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้แม่บ้านนะครับไปตลาดข้างบ้านนะครับเพื่อไปซื้อผักบุ้งไทยสองกรัมนะครับมาทำแกงเทโพนั่นเองนะครับตอนนี้ได้ผักบุ้งแล้วนะครับตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะครับจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยนะครับคุณป้าเจ้าของร้านน่ารักมากๆเลยนะครับ และต่อด้วยเลือกปลาเลยครับก็จะใช้เป็นปลาช่อนเค็มนะครับสามตัวนะครับส่วนเพื่อนๆถ้าไม่มีปลาช่อนเค็มนะครับสามารถใช้เป็นปลาเค็มชนิดต่างๆก็ได้นะครับได้วัตถุดิบครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำแกงเทโพปลาเค็มกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับนำผักบุ้งไทยสองกรัมของเรามาหั่นเป็นชิ้นๆเลยครับให้เราหั่นโคนแข็งๆออกเลยนะครับเราจะใช้เฉพาะยอดอ่อนๆนะครับก่อนหั่นนะครับให้เราทุบๆพอแตกๆนะครับเวลานำผักบุ้งไปแกงจะได้อมน้ำแกงได้ดีนะครับ หั่นผักบุ้งเสร็จแล้วให้เรานำผักบุ้งของเราไปแช่น้ำไว้นะครับจะได้ไม่ดำนะครับเวลาจะใช้ค่อยนำสะเด็ดน้ำแล้วนำมาใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปทอดปลาช่อนเค็มกันต่อเลยครับ ปลาช่อนเค็มสามตัวให้เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำตามชอบเลยนะครับนำไปทอดด้วยไฟกลางให้สุกเหลืองกรอบเลยนะครับถ้าไม่มีปลาช่อนเค็มนะครับสามารถใช้เป็นปลาเค็มชนิดต่างๆก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้นะครับ ทอดปลาช่อนเค็มของเราสุกเหลืองกรอบแล้วนะครับตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับแล้วเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้เรามาทำแกงเทโพปลาเค็มกันเลยครับตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนนะครับให้เราแบ่งหัวกะทิลงมาครึ่งหนึ่งจาก ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับเคี่ยวหัวกะทิของเราให้แตกมันเลยนะครับ หัวกะทิแตกมันแล้วนะครับให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสี่ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราผัดให้เข้ากันผัดให้พริกแกงของเราสุกหอมและขึ้นเงาเลยนะครับในระหว่างที่เราผัดนะครับถ้าแห้งไปนะครับให้เราทยอยหยอดหัวกะทิใส่ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้กะทิกับพริกแกงเข้ากันดีขึ้นเงาสวยแล้วนะครับปรุงรสชาติเลยครับน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวห้าช้อนโต๊ะ แล้วให้เราผัดให้เข้ากันผัดให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยนะครับ ตอนนี้เราผัดเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วนะครับตามด้วยผักบุ้งไทยของเรานะครับตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำแล้วใส่ลงไปเลยครับ ให้เราผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะครับผัดให้ผักบุ้งของเรายุบตัวลงนะครับขั้นตอนนี้เราใช้ไฟกลางในการผัดนะครับ ตอนนี้ผักบุ้งเราสุกสลดและยุบตัวลงแล้วนะครับ ให้เราใส่หางกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตร ลงไปเลยครับ หรือหางกะทิประมาณครึ่งกิโลนะครับ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ และตามด้วยเกลือป่น หนึ่งช้อนชา น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น แปด ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราคนให้เข้ากันนะครับ ต้มต่อจนน้ำแกงเดือดเลยนะครับ ตอนนี้น้ำแกงเทโพของเราก็เดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่เนื้อปลาช่อนเค็มทอดกรอบลงไปเลยครับ หัวกะทิที่เหลือนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ แล้วเคี่ยวต่อให้ทุกอย่างสุกดีเข้าน้ำเข้าเนื้อเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกอย่างสุกดีเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะครับ ให้เราบีบมะกรูดลงไปสองลูกเลยครับ ให้เราคว้านเอาเม็ดมะกรูดออกก่อนนะครับ บีบน้ำลงไปแล้วก็ใส่ผลมะกรูดลงไปเลยครับ น้ำมะกรูดจะให้ความเปรี้ยวและหอมอร่อยนั่นเองนะครับ และตามด้วยใบมะกรูดฉีกสิบใบ แล้วให้เราเคี่ยวต่ออีกเล็กน้อยนะครับ เคี่ยวให้มะกรูดของเรามีกลิ่นหอมเสร็จแล้วปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูแกงเทโพปลาเค็มสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ รสชาติมีความอร่อยเข้มข้น อมเปรี้ยวอมหวานเค็มนิดๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัว หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้